มันมาแต่เกิดค่ะ
เสียงมาด้วย ท่าทางไม่พอครับเสียงด้วยครับผม
เอาละครับเดี๋ยวเรามา ฮะ น้องหมายเลข7แกนี่สลับสับคิวมั่วเลยนะเลข7คนนั้น
อย่ามาก
เอามากึ่งเวทีหน่อยแล้วนางงามของเรา
ดูชมหน้าครับชมหน้านางงามจำแลงของเราในค่ำคืนนี้ครับผม
เดี๋ยว เอาธิดาผีขึ้นก่อน เดี๋ยวจะถามธิดาผีถามชื่อในวงการของเขานะครับ
ฝากหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันนางสาววิยุทธศรีค่ะ สีอะไรก็แล้วแต่นะคะ ดิฉันคิดว่าดิฉันสวยดิฉันเลิศค่ะถ้าไม่เลิศดิฉันใส่เลยค่ะ
โอ้โห
ขอบคุณค่ะ
เอาขอเสียงปรบมือด้วยครับ
นะธิดาผี <laughs> อ่ะมาคนนี้บ้างนะครับ
เดี๋ยวเอาธิดาลิงก่อนครับ
ฮะ
ธิดาลิง
เอาธิดา
เอามา
โอ้ธิดาลิง
ดูไว้นะครับ ชื่ออะไรครับผม บอกชื่อในวงการครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อในวงการชื่อ
หลอดคออักเสบหรือเปล่าทำไมเสียงอย่างนั้นครับ
น้ำผึ้งค่ะ
อ๋อน้ำผึ้ง
แถวบ้านเรียกว่า นัตซี่แต่อยู่ที่นี่นวลค่ะ
โอ้โห มาเป็นชุด
โอเคครับผมคนนักแข่งกลด้วยครับต่อไปนะครับฝั่งนู้นเลย
เชิญครับผม
สวัสดีค่ะ
โอ้ทองเหลือง
น้องมาจากอีสานค่ะ นี่ชื่อว่าแนนซี่ครับผม อยู่แถวบ้านเรียกว่าล็อกกี้ เดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าแนนซี่ นี่ลาดีครับผม
มีสโลแกนไหมครับสโลแกนมีไหม
สโลแกนนะคะ สวยไม่ได้อยู่ที่หน้าตาแต่อยู่ที่ลีลาทุกที่ครับผม
โอ้โห เอาขอเสียงปรบมือหน่อยครับ นางงามท่านต่อไปครับ
แกนะ สวัสดีค่ะ ชื่อหมูโจ๊กนะคะ สาระไม่มีหน้าตาดีไปวันๆค่ะ
โอ้โหสโลแกนเยี่ยม นางงามต่อไปครับ เดี๋ยวขอถามครับแต่งหน้าร้านไหนวะ
สวัสดีค่ะ เอมมี่ค่ะ
ชื่ออะไรนะ
เอมมี่ค่ะ
โอเอมมี่ มีสโลแกนไหมครับ
สวยค่ะ
สวย สวยจริงไหมครับ โอ้โหไปซื้อมาที่ไหนถุงน่องคนสั่ง
เปิดแล้ว สวัสดีค่ะ ชื่อไอซี่ค่ะ จะซี่ไม่ซี่ก็แล้วแต่ค่ะ
อันนะครับท่านต่อไปครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อมวยโคกนะคะ
ชื่ออะไรนะเนี่ยชื่ออะไรนะ
หนูชื่อมวยโคกค่ะ
มวยโคกมวย ต่อครับผม
สโลแกนนะคะ อกอึมมันไม่หยุดค่ะ
โอ้โห ถามคำสิครับ
ค่ะ
เดี๋ยวถามคำมึงตื่นอย่างนี้
สลึมสลืออยู่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน ชื่อนางสาวสลันวรรณสาคณะห้องหนึ่งครับ
มีชื่อในวงการไหมครับในวงการ
อะไรนะ
ชื่อเล่นในวงการมีไหม
ชื่อเล่นในวงการลูซี่หรือว่าจะเรียกกลับกันก็ซี่รูครับ ขออนุญาตครับขออนุญาตค่ะขออนุญาตนะคะ ฮัลโหลพ่อ เอ้ยไผ่ว่าวค่อยเป็นกระเทยอ๋อพ่อ ค่อยเป็นผู้ชายมันแมนน่ะ จะเอาเมียสองสามวันอยู่เนี่ย
อันนี้คุยกับพ่อ
ครับ
ถ้าคุยกับเพื่อนนะครับ
คุยกับเพื่อน
โอ้โหมาเต็ม
สโลแกนนะครับ สโลแกนนะคะผู้หญิงไม่มุ่งค่ะมุ่งแต่ผู้ชายค่ะ ขอบคุณค่ะ
เสียงปรบมือด้วยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเจมมี่ค่ะ สโลแกนเบอร์ หมดแล้วนะครับสำหรับผู้เข้าประกวดของเรานะครับ
ครับผมก็ผ่านไปแล้วครับ
แกเป็นไร แกเป็นไร เอามองไม่เห็นผี
โอ้
<laughs> เอาให้หน่อยไหนๆก็แต่งสวยทั้งวัน
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องบอมวรีจิ๋มนกนูนหทัยชนกโรจน์เศรษฐนากูล สาขาวิชาภาษาไทยชั้นปีที่3ค่ะ
โอ้
อย่าดูถูกกระเทย ถ้ายังไม่ได้ลองเชยหรือลองชิม ขอบคุณค่ะ
ที่จริงเขาจะแต่งสวยนะครับแต่ว่าแต่งยากก็เลยแต่งขี้เหร่แต่งง่ายก็เลยเลือกที่จะแต่งแบบขี้เหร่ขี้เหร่นะครับ ต่อไปนะครับเป็นนางงามกิตติมศักดิ์นะครับเป็นผู้ที่ได้รางวัลเมื่อปีที่แล้วนะครับเธอเดินทางมาถึงงานแล้วนะฮะ วันนี้นะครับมีการถ่ายทอดสดแล้วก็ส่งผลโหวตได้นะฮะทาง
ตลอด1 ปีที่ผ่านมา
SMS นะฮะ
การได้รับโอกาสจากเวที Miss Tiffany Universe ทำให้แจ๊สได้แสดง
เธอเพิ่งลงจากเครื่องมา
ที่จริงจังให้เป็นที่ยอมรับต่อสังคมถึงศักยภาพของตน
เธอเป็น นักแสดงครับนี่หรือคนนะฮะ
ในฐานะ Miss Tiffany Universe แจ๊สได้ทำหน้าที่ต่างๆมากมาย ซึ่งทำให้แจ๊สมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างมาก หน้าที่สำคัญคือการเป็นตัวแทนประเทศไทยในการประกวด Miss International Queen 2009 จนได้รับรางวัลชุดแต่งกายประจำชาติยอดเยี่ยม และอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้แจ๊สรู้สึกเป็นเกียรติในฐานะประชาชนคนไทย คือการได้ไปร่วมทำกิจกรรมกับเยาวชน และพี่น้องใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ เพื่อมอบกำลังใจให้พวกเขาเหล่านั้น
ไปเก็บระเบิด
สิ่งเหล่านี้ทำให้แจ๊สรู้สึกว่าชีวิตของแจ๊สมีคุณค่าและคุ้มค่าที่ได้เกิดมามากแค่ไหน แจ๊สขอขอบคุณเวที Miss Tiffany Universe ที่ให้โอกาสแจ๊ส ขอขอบพระคุณคุณพ่อ คุณแม่ ครอบครัวนัททีที่อยู่เป็นกำลังใจเคียงข้างตลอดมา รวมถึงขอบคุณเพื่อนร่วมประสบการณ์ชีวิตทุกๆท่าน โอกาสสุดท้ายนี้แจ๊สขอแสดงความยินดี และขอส่งมอบตำแหน่งแห่งเกียรติยศ ตำแหน่งแห่งโอกาส ให้กับ Miss Tiffany Universe ปี 2010 ขอให้ทุกคนโชคดี ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
กลัว <laughs> พูดอำลาตำแหน่งหน่อยไหนๆก็ได้ตลอดระยะเวลา 90 ปีที่ได้ใช้ชีวิตบนโลกนี้แล้วนะครับ ก็อยากจะให้อำลาตำแหน่งที่ในฐานะเกิดมาก็พยายามสวย เกิดมาพยายามจะมีแฟนแต่ไม่มีใครสักทีที่จะเข้ามาแม้แต่เดินผ่าน อยากจะให้อำลาตำแหน่ง ซึ่งตอนนี้ผลการตัดสินอยู่ในมือของกรรมการแล้วนะครับ แต่ก่อนที่จะ เราจะได้ประกาศชื่อผู้ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับ 1 2 3 และ 4 5 6 7 และ 8 และ 9 นะครับ อยากจะให้นางงามปีที่แล้วนะครับ กล่าวอำลาตำแหน่งด้วยครับ
กับสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ดิฉันแจนนางงามสาวประเภท2ปีที่แล้วนะคะขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะณโอกาสนี้ก็ขอขอบคุณ คณะอาจารย์นะคะที่มาเป็นกำลังใจให้แจนนะคะ ก็ รักษาตำแหน่งมา1 ปีแล้วก็อยากให้น้องๆรุ่นใหม่ได้ มีประสบการณ์ใหม่ๆบ้างนะคะก็เสียสละ ต้องสละตำแหน่งให้น้องๆรุ่นใหม่ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับตอนนี้กำลังรวบรวมผลโหวตจากทางบ้านนะครับซึ่ง หลายๆท่านถามว่าเอ๊ะทำไมวันนี้พิธีการดูรีบๆนะครับต้องบอกว่า หมอลำอยากเล่นนะฮะ <laughs> หมอลำแต่งตัวตั้งแต่บ่าย 3แล้วนะครับ ตอนนี้ผลโหวตนะครับกำลังเดินทางมานะครับซึ่ง ทางฝ่ายเทคนิคก็กำลังรวบรวมคะแนนนะครับที่ท่านได้โหวตผ่านทาง TrueMove นะฮะ จากหมายเลข ครับ นี่คือนางงามคำวอดของวงการอีกท่านหนึ่งขอเสียงปรบมือให้กับนางงามรางวัลอมตะแห่งปีด้วยครับ
เมื่อกี้รวบรวมเสียงโหวตจาก ทางบ้านนะคะกด SMS มากันระเบิดเลยนะคะแล้วในที่สุด ชนะใจกรรมการและผู้ชมทางบ้านผลออกมา ขอรางวัลชมเชยกันเนาะ
这个东西我听不懂，这个说说说的，นะโมตัสสะภะคะวะโต สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ กำลังคิดหนักนะครับ รางวัลชมเชยนะครับการประกวดนางฟ้าจำแลงจำนวนเงิน รางวัลนะครับ 300,000 บาทนะฮะโอ้โห โครงการบ้านสวยใจกลางป่าช้าด้วยนะครับได้รับมอบคืนนี้
ขอเสียงปรบมือด้วยครับผมขอเสียงป มือหน่อยโอ้โห
และ3รางวัลต่อมานะครับเป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่2ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกใครก็ได้ที่ไม่ใช่ฉันเพราะฉันจะเอาที่หนึ่ง <laughs> ได้แก่ หมายเลข1ครับ
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
หมายเลข
โอ้โหแฟนคลับมาเยอะแฟนคลับมาเยอะ
1ได้เงิน 500,000 บาทพร้อมพัดลมฮาโตริ ร้อนกูเย็นมึงนะฮะ โอ้โหหมายเลข3ได้หมายเลข1นะครับได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่2นะครับนั่นก็คือที่3นะครับ อีก2รางวัลนะครับเดี๋ยวรู้นะฮะอีกไม่เกิน1นาทีตรงนี้นะครับ
พร้อมมงกุฎด้วยนะครับพร้อมมงกุฎ
มงกุฎนี้นะครับได้ข่าวว่าไปขุดมาจากหลุมที่32นะฮะ อย่างนี้แหละครับเกิดมาสวยลำบากใส่ยากนิดหน่อย ต่อไปนะครับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่1ผู้ได้รางวัลนะครับเดินยืนด้านหน้าเลยผู้ได้รางวัลนะครับที่ได้รางวัลยืนด้านหน้านะครับ รวมถึงนางงามที่อายุมากด้วยนะฮะ ได้แก่ หมายเลข9ครับ ได้รับรางวัล เงินจำนวน 800,000 บาทนะฮะพัดยศแล้วก็ที่ใส่หัวนะฮะ ผลการตัดสินวันนี้นะครับถือเป็นที่สิ้นสุดนะครับ มงสุดยอดนะฮะองค์นะองค์ลงด้วย มาถึงรางวัลชนะเลิศอันดับที่1ท่านจะได้รับสายสะพายเงินรางวัลยาดมยาหอมยาหมองนะฮะ รวมไปถึงมงกุฎเพชรจำนวน38 ล้าน รางวัลชนะเลิศอันดับที่1ได้แก่นางสาววองวลีของจูนพูนครับ ย่อสวยประหนึ่งว่าได้รับรางวัลนะฮะ ได้รับจากขอบคุณโครงการบ้านสวยใจกลาง ป่าช้าขอบคุณสำหรับพัดลมฮาตารุร้อนกูเย็นมึงนะครับขอบคุณกับโครงการดีๆนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นนางงามรุ่นพี่นะครับพร้อมด้วย โต๊ะนี้เต็มที่มากนะ นางงามรุ่นพี่นะครับนี่คือโฉมหน้า สาวงามนะครับที่ได้รับรางวัลนะครับ ต่อไปนะครับเชิญนางงามอมตะนะครับอายุ 3,000 กว่าแล้วนะฮะนั่งที่เก้าอี้ด้วยนะครับสูงอายุแล้วยืนมากไม่ได้นะครับข้อไม่ดีนะฮะ อาจารย์เดี๋ยวเชิญท่านคณะกรรมการนะครับพี่ม้าอรนภาด้วยนะครับถ่ายรูปคู่นางงามนะฮะ ส่วนนางงามที่เหลือนะครับขยับออกข้างๆก็ได้เพื่อเป็นการเก็บรูปพร้อมกันทีเดียวนะฮะ กล้องพร้อมแสงพร้อมนะครับ คุ้มค่าไหมนะแกเขียนไม้หมายเลข2คิ้ว ครับผมขอบคุณกับท่านคณะกรรมการด้วยนะครับขอบคุณกับพี่ม้าอรนภาด้วยครับ ขอบคุณกับนางงามด้วยนะครับณวินาทีต่อจากนี้ไป หมอลำสิ่งพร้อมไปหมอลำสิ่งนะ ขอเสียงปรบมือพบกับสุดยอดคอนเสิร์ตลำซิ่งพนมกรพรสวรรค์ขอเสียงปรบมืออีกรอบหนึ่งครับ